มีบางครั้งที่คุณเดินผ่านใครบางคนโดยไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณไปตลอดกาล บางครั้งจักรวาลไม่ได้ส่งเสียงดัง แต่มันกระซิบ เบาๆ ผ่านความบังเอิญที่ดูเหมือนตั้งใจ ผ่านแววตาที่มองกันเหมือนเคยรู้จักมาเนิ่นนาน และผ่านความรู้สึกในหัวใจที่ไม่สามารถอธิบายได้ คุณอาจเคยถามตัวเองว่า นี่คือคนที่ใช่จริงๆหรือ และหากคุณได้พบเจ็ดสัญญาณเหล่านี้ อาจไม่ใช่แค่ความรักธรรมดา แต่นี่อาจคือรักแท้ ที่จักรวาลตั้งใจมอบให้คุณ หนึ่ง คุณรู้สึกเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน เมื่อคุณเจอเขา หัวใจคุณไม่ตกใจ แต่สงบ เหมือนกับว่าเคยรู้จักกันมานาน แม้เพิ่งพบหน้าครั้งแรก สายตาของเขาทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย เหมือนบ้าน ไม่ต้องสร้างภาพ ไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง คุณสามารถเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง และเขาก็ไม่หนีจากคุณไปไหน เหมือนจิตวิญญาณของคุณทั้งสอง เคยผูกพันกันมาในอดีต และจักรวาลได้พาให้มาพบกันอีกครั้ง แม้โลกจะกว้างใหญ่แค่ไหน หากมันเป็นรักแท้ คุณจะไม่มีวันพลาดกัน สอง ความเงียบระหว่างคุณสองคนไม่เคยอึดอัด คุณอาจเคยนั่งข้างใครสักคน แล้วรู้สึกต้องหาเรื่องคุย แต่กับเขาคนนี้ ความเงียบกลับอบอุ่น ไม่ต้องมีคำพูดมากมาย เพียงแค่นั่งข้างกัน ใจก็สงบ จิตก็เบา เหมือนพลังงานของกันและกันเติมเต็มซึ่งกันและกันโดยไม่ต้องพยายาม นี่ไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่า แต่มันคือความเงียบที่เปี่ยมไปด้วยความเข้าใจ สาม คุณกลายเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เมื่ออยู่กับเขา เขาไม่ใช่แค่คนที่คุณรัก แต่เขาทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เขาไม่เคยบังคับ ไม่เคยชี้นิ้ว แต่เขาเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้นมาสู้ ให้คุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความสุข เขาอยู่ข้างคุณตอนคุณล้ม และชื่นชมคุณตอนคุณลุกขึ้น ไม่ใช่แค่รักคุณตอนดี แต่รักแม้ในวันที่คุณอ่อนแอ และนั่นแหละคือความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ชื่นชมในวันที่คุณเก่ง แต่ยืนข้างคุณแม้ในวันที่คุณแทบไม่มีอะไรเลย สี่ คุณเห็นอนาคตร่วมกันโดยไม่ต้องฝืน เมื่อคุณพูดถึงอนาคต เขาไม่ได้เบือนหน้าหนี แต่กลับพูดถึงมันเหมือนเรื่องธรรมดา คุณไม่ต้องถามว่าเราไปต่อได้ไหม เพราะทุกอย่างที่เขาทำ ทุกคำที่เขาพูด มันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้เพื่อจะไปกับคุณ ไม่ว่าจะลำบากหรือสุขสบาย คุณรู้สึกว่าคุณทั้งสองคนคือทีมเดียวกัน ไม่ต้องต่อสู้กันเอง แต่จับมือกันสู้กับโลกใบนี้ไปพร้อมกัน ห้า ความบังเอิญที่ซ้อนกันซ้ำๆจนเหมือนฟ้าลิขิต คุณบังเอิญเจอกันในที่ที่ไม่ควรเจอ หรือเขาเคยผ่านเหตุการณ์เดียวกับคุณ พูดคำเดียวกัน ชอบสิ่งคล้ายๆกัน หรือแม้แต่ความฝันที่เหมือนกันอย่างน่าประหลาด สิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณที่จักรวาลกำลังส่งให้คุณรู้ว่า คนนี้แหละคือเขา จงฟังเสียงหัวใจ และสังเกตสัญญาณที่มาโดยไม่คาดคิด บางครั้งมันชัดเจนมากพอที่จะทำให้คุณน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัว หก เวลาที่อยู่ด้วยกันผ่านไปเร็วเกินไปเสมอ คุณรู้สึกว่าทุกนาทีที่อยู่กับเขา เหมือนพริบตาเดียว คำพูดง่ายๆ เรื่องราวเล็กๆ กลับมีความหมายอย่างไม่น่าเชื่อ คุณไม่เคยเบื่อ ไม่เคยอยากหนีห่าง ไม่ใช่เพราะเขาสมบูรณ์แบบ แต่เพราะหัวใจของคุณรู้สึกสบาย รู้สึกอิ่ม รู้สึกว่าการมีเขาอยู่ตรงหน้า คือของขวัญที่ดีที่สุดจากฟ้า เจ็ด แม้จะมีอุปสรรค แต่คุณไม่อยากปล่อยมือเขาไปเลย ความรักไม่เคยง่าย และรักแท้ก็ไม่ใช่เรื่องโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ถึงแม้จะมีน้ำตา มีความไม่เข้าใจ มีระยะห่าง หรือช่วงเวลาที่เหนื่อยล้า คุณก็ยังรู้ว่าคุณไม่อยากเสียเขาไป คุณพร้อมจะเรียนรู้ พร้อมจะเติบโต และพร้อมจะจับมือเขาไว้แน่นๆ เพราะคุณรู้ว่า คนนี้ไม่ใช่ใครก็ได้ แต่คือใครคนนั้นที่คุณรอมาแสนนาน หากคุณเคยรู้สึกถึงสิ่งเหล่านี้ อย่ารีบปล่อยมือเขาไป เพราะบางคนเกิดมาเพื่อเจอกัน บางคนเกิดมาเพื่อรักกัน และบางคนเกิดมาเพื่อเติมเต็มใจของกันและกัน ตลอดไป และหากในตอนนี้คุณนั่งฟังอยู่เงียบๆ ใจคุณอาจกำลังคิดถึงใครบางคนขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ใครคนนั้นที่แม้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่เขาก็ทำให้คุณรู้สึกสมบูรณ์ทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขา คุณอาจเคยพยายามเดินหนี เคยพยายามหลอกตัวเองว่าเขาไม่ใช่ แต่ไม่ว่าจะเดินไปไกลแค่ไหน ใจของคุณก็วนกลับมาที่เดิม กลับมาที่ความรู้สึกบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ราวกับว่ามีแรงดึงจากจักรวาลที่มองไม่เห็น กำลังดึงคุณให้หันกลับไปมองเขาอีกครั้ง ดึงให้คุณทบทวนว่านี่หรือเปล่า คือคนที่ฟ้าได้เขียนชื่อไว้ข้างๆคุณมาตั้งแต่ต้น ความรักแท้ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีวันเจ็บปวด แต่ความรักแท้คือการเจ็บแล้วไม่อยากจาก เจอปัญหาแล้วไม่อยากหนี เห็นข้อเสียของกันแล้วก็ยังอยากจับมือกันต่อไป เพราะคุณรู้ว่าไม่มีใครในโลกที่สมบูรณ์ แต่เขาคือคนที่คุณอยากสมบูรณ์ไปด้วยกัน จักรวาลไม่เคยพูดตรงๆว่าใครคือรักแท้ แต่จะส่งสัญญาณผ่านความรู้สึก ส่งผ่านความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูด และมอบบททดสอบเล็กๆน้อยๆให้คุณได้เรียนรู้ว่า ความสัมพันธ์นี้คู่ควรกับคำว่า นิรันดร์ หรือไม่ หากวันนี้คุณกำลังลังเลกำลังไม่แน่ใจขอให้คุณเงียบลงสักครู่ฟังเสียงหัวใจของตัวเองอย่างแท้จริงปล่อยให้ความรู้สึกนำทางคุณแล้วถามตัวเองว่าคุณรู้สึกอย่างไรในวันที่ไม่มีเขาอยู่ข้างๆความเงียบนั้นมันสบายหรือมันเจ็บความห่างนั้นมันทำให้คุณดีขึ้นหรือทรมานขึ้นถ้าหัวใจยังร้องเรียกชื่อเขาเบาๆทุกคืนถ้าแววตาของคุณยังมองหาเขาท่ามกลางผู้คนมากมายและถ้าคุณยังภาวนาในใจว่าอย่าให้เขาหายไปไหนอีกเลยนั่นแหละคือสัญญาณที่ดังพอจะตอบคำถามทุกอย่างให้คุณแล้ว จักรวาลจะไม่โยนรักแท้ใส่มือคนที่ไม่พร้อมแต่หากคุณคือคนที่กล้ารักด้วยความจริงใจกล้าให้อภัยด้วยหัวใจบริสุทธิ์และกล้าอยู่เคียงข้างเขาแม้ในวันที่แสงสุดท้ายจะริบหรี่จักรวาลก็พร้อมจะมอบสิ่งที่เรียกว่าความรักนิรันดร์ให้คุณได้สัมผัสไม่ใช่แค่เพียงชั่วครู่แต่ตราบนานเท่านานบางคนอาจรอคอยทั้งชีวิตเพื่อได้เจอคนที่ทำให้รู้สึกเหมือนบ้านและหากคุณเจอเขาแล้วจงรักษาเขาไว้ให้ดีที่สุดเพราะบางครั้งสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตอาจไม่ได้มาในรูปแบบของคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด คุณไม่เคยรู้สึกว่างเปล่าเลยแม้สักวินาทีเดียว บางรักไม่ได้มาเพื่อให้หวานแต่มาเพื่อสอนให้เติบโตบางคนไม่ได้มาเพื่ออยู่ด้วยกันตลอดไปแต่หากเขากลับมาอีกครั้งหลังจากเรื่องราวทั้งหมดและยังมองคุณด้วยสายตาแบบเดิมยังยิ้มให้เหมือนวันแรกยังใส่ใจแม้รายละเอียดเล็กน้อยในชีวิตคุณนั่นแหละคือสัญญาณว่าเขาไม่ใช่แค่คนที่ผ่านเข้ามาแต่คือคนที่หัวใจคุณรออยู่เสมอมา บางทีการที่คุณยังคงคิดถึงเขาในทุกคืนก่อนหลับตายังฝันถึงเขาในวันที่คุณพยายามลืมนั่นอาจไม่ใช่แค่ความทรงจำที่ยังหลงเหลือแต่อาจเป็นการเตือนจากจักรวาลว่ายังมีบางอย่างที่คุณยังไม่ได้เข้าใจบางความรู้สึกที่คุณยังไม่ได้ปล่อยวางมันจะไม่ทำให้คุณต้องเหนื่อยกับการแสดงคุณไม่ต้องฝืนยิ้มในวันที่ใจเจ็บไม่ต้องพูดคำว่ารักเพื่อให้เขายังอยู่เพราะเขาจะอยู่แม้คุณจะไม่พูดอะไรเลยเขาจะเข้าใจแม้คุณจะพูดน้อยลงทุกวันเขาจะจับมือคุณไว้ แม้โลกทั้งใบจะพังลงต่อหน้า ความสัมพันธ์บางอย่างไม่ได้เริ่มจากความสมบูรณ์แบบแต่มันค่อยๆเติบโตจากความเข้าใจจากรอยน้ำตาจากการยอมรับซึ่งกันและกันในวันที่ต่างคนต่างแยกคนที่รักคุณจริงจะไม่เดินออกไปเพียงเพราะคุณผิดพลาดเขาจะยืนอยู่ข้างคุณพร้อมให้อภัยพร้อมบอกว่าไม่เป็นไรนะเราเริ่มใหม่ได้เสมอ เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าแต่จะทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองไม่ใช่เพราะคุณเพอร์เฟกต์แต่เพราะเขามองเห็นความงามในหัวใจของคุณในแบบที่คุณอาจไม่เคยเห็นมันด้วยตัวเอง จักรวาลไม่เคยเลือกผิด ทุกการพบเจอมีเหตุผล และทุกการจากลามีบทเรียน บางครั้งคุณต้องเจ็บก่อน เพื่อเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเข้าใจ การให้อิสระ การเติบโตไปด้วยกันโดยไม่ฉุดรั้ง หากคุณเจอคนที่ทำให้คุณอยากเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คนที่แม้จะห่างไกลกันแค่ไหน ก็ยังส่งพลังดีๆมาถึงกัน คนที่แม้จะไม่ได้พูดว่ารักบ่อยๆ แต่คุณรู้สึกได้จากสายตา การกระทำ และความเงียบที่ไม่เคยทำให้รู้สึกเดียวดาย นั่นแหละเขาคือรักแท้ของคุณ และถ้าในวันนี้ คุณกำลังยืนอยู่กลางทางสองแพร่งของชีวิต ระหว่างการเดินจากหรือการเดินกลับไปหาเขาอีกครั้ง ขอให้คุณหลับตา ฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ดี อย่าฟังเสียงของอดีตที่เต็มไปด้วยความกลัว อย่าฟังเสียงของใครที่ไม่เคยเข้าใจความสัมพันธ์ของคุณจริงๆ แต่จงฟังเสียงเบาๆที่ดังอยู่ในความเงียบ เสียงที่กระซิบว่า กลับไปเถอะ ความรักครั้งนี้ยังไม่จบ เพราะบางทีสัญญาณจากจักรวาลไม่ได้มาในรูปแบบของเหตุผล แต่มาในรูปแบบของความรู้สึกที่คุณไม่สามารถอธิบายได้เลยว่าทำไมต้องเป็นเขา บางคนเดินเข้ามาในชีวิต เพื่อเปลี่ยนคุณไปตลอดกาล และบางคนคือคำตอบของคำอธิษฐานทั้งหมดที่คุณเคยร้องขอ ถ้าเขาทำให้คุณหัวเราะในวันที่คุณอยากร้องไห้ ถ้าเขาอยู่กับคุณในวันที่คุณไม่มีอะไรให้ภูมิใจเลยสักอย่าง ถ้าเขายังเห็นแววตาของคุณว่าสวยงามแม้คุณจะมองตัวเองว่าอ่อนแอที่สุด เขาไม่ใช่แค่คนรัก แต่คือปาฏิหาริย์จากจักรวาลที่ถูกส่งมา เพื่อให้คุณได้รู้ว่า ความรักที่แท้จริง มันไม่ได้ต้องการคำสัญญา แต่มันต้องการหัวใจที่ไม่เคยเปลี่ยน เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ความรู้สึกในช่วงต้น แต่คือการประคองกันในวันที่หัวใจเหนื่อยล้า วันที่โลกทั้งใบไม่เหลือใครให้หันไปพึ่ง แต่เขายังอยู่ตรงนั้น อยู่เงียบๆข้างหลัง คอยซับน้ำตา คอยประคองหัวใจคุณให้กลับมายืนได้อีกครั้ง บางคนไม่จำเป็นต้องพูดคำว่ารักเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่คุณกลับรู้สึกว่ารักของเขาลึกซึ้งจนไม่มีถ้อยคำใดอธิบายได้ ทุกการกระทำของเขา ทุกการมองตา ทุกครั้งที่เขาเลือกจะฟังมากกว่าพูด ทุกครั้งที่เขาอยู่ตรงนั้นในวันที่คุณไม่เหลือใคร มันมากพอที่จะทำให้คุณกล้าพูดกับตัวเอง งอว่า นี่แหละคือคนที่ใช่ ความรู้สึกบางอย่างไม่สามารถใช้เหตุผลวัดได้ คุณอาจเคยเจอคนมากมายที่ดูสมบูรณ์แบบ ดูเหมาะสม ดูเข้ากันได้ทุกอย่าง แต่ไม่เคยมีใครทำให้คุณรู้สึก อุ่นใจ ได้เท่าเขา ความอุ่นใจที่ไม่ได้มาจากคำพูดหวาน หรือการกระทำยิ่งใหญ่ แต่มาจากการที่เขาอยู่ตรงนั้นอย่างเสมอต้นเสมอปลาย อยู่ในแบบที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลย แค่เป็นเขา คุณก็รู้สึกว่าทุกอย่างพอดี ไม่ต้องหนี ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องซ่อนอะไรอีกต่อไป คุณอาจสงสัยว่า ถ้ารักแท้มีอยู่จริง ทำไมมันถึงต้องยาก คำตอบคือ เพราะรักแท้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เรารู้สึกดีตลอดเวลา แต่มันถูกสร้างมาเพื่อให้เรากลายเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คนที่ใช่จะทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น เห็นเงาที่คุณเคยมองข้าม สะท้อนความกลัว ความอ่อนแอ และความจริงที่คุณไม่กล้าเผชิญ เขาจะไม่เดินหนีในวันที่คุณเปราะบาง เขาจะไม่หลบตาในวันที่คุณร้องไห้ เขาจะไม่ถอยไปในวันที่คุณหมดศรัทธาในตัวเอง เขาจะยื่นมือให้คุณ บอกว่ามันโอเค แล้วกอดคุณแน่น โดยไม่พูดอะไรเลย ถ้าเขาคือรักแท้ คุณจะไม่รู้สึกว่าต้องแข่งกับใคร คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย ไม่ต้องทำตัวให้น่ารักตลอดเวลา ไม่ต้องเก่งทุกวัน คุณสามารถเป็นตัวเองในวันที่ดีที่สุดและแย่ที่สุด คุณสามารถพูดความจริงแม้มันจะไม่น่าฟัง คุณสามารถร้องไห้ในอ้อมแขนของเขา โดยไม่รู้สึกผิดหรืออาย เพราะเขาไม่ใช่แค่คนรัก แต่เขาคือพื้นที่ปลอดภัยที่สุดในชีวิตคุณ และถ้าในวันนี้ คุณกำลังมีใครสักคนอยู่ในหัวใจ คนที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เขายังอยู่ในความคิดของคุณเสมอ คนที่คุณไม่สามารถลบได้ แม้จะพยายามมากเท่าไหร่ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า บางคนไม่ได้หายไปจากชีวิตเรา เขาแค่หายไปจากสายตา ในความรู้สึก ในความอ่อนโยนที่คุณไม่เคยลืม และนั่นแหละ คือหนึ่งในสัญญาณที่จักรวาลส่งมา เพื่อบอกว่าความสัมพันธ์นั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ หากคุณยังอยากเดินกลับไปหาเขา ยังอยากลองอีกครั้ง ยังอยากเริ่มใหม่กับคนเดิม จงฟังหัวใจตัวเองให้ชัดที่สุด เพราะจักรวาลจะเงียบ แต่หัวใจของคุณจะพูด จักรวาลจะไม่ตอบคุณตรงๆ แต่จะทำให้คุณรู้สึกว่า ยังมีบางอย่างที่ยังค้างคา ยังมีใครคนหนึ่งที่หัวใจคุณเรียกหาอยู่เงียบๆทุกวัน และถ้าเสียงนั้นยังดังอยู่ จงอย่ากลัวที่จะกลับไป เพราะรักแท้ไม่เคยหายไปไหนเลยจริง บางคนเข้ามาในชีวิตเรา แล้วทำให้เราต้องพยายามมากมาย ต้องพูดให้ดี ต้องทำให้เก่ง ต้องแต่งให้ดูสวย ต้องเก็บซ่อนความเหนื่อยไว้ข้างใน แต่สำหรับบางคน แค่คุณเดินเข้าไปหาเขาในวันที่โทรมที่สุด ในวันที่คุณไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีพลังจะพูดแม้แต่คำเดียว เขากลับมองคุณด้วยสายตาที่อ่อนโยน และบอกว่า วันนี้เหนื่อยใช่ไหม แค่คำนั้น น้ำตาคุณก็ไหลโดยไม่ต้องเสแสร้งอะไรอีก เพราะเขาเข้าใจโดยที่คุณไม่ต้องอธิบายอะไรเลย เขาเห็นหัวใจคุณแม้คุณจะไม่พูดสักคำ และเมื่อคุณรู้สึกปลอดภัยพอที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ทุกด้าน แม้ด้านที่คุณไม่ภูมิใจ นั่นคือสัญญาณจากจักรวาล ว่าคนคนนี้มีความหมายมากกว่าที่คุณคิด คุณอาจเคยเจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้องแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียว ต้องปั้นหน้าเก่งในวันที่กำลังจะแตกสลาย ต้องยิ้มในวันที่ไม่เหลือแรง แต่กับเขาคนนี้ คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย ไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องเก็บงำความรู้สึก แค่เป็นตัวเองเขาก็ยังอยู่ ไม่หนี ไม่ตัดสิน ไม่รำคาญ และไม่เคยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมากไป หรือคุณน้อยเกินไปสำหรับเขา ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามใครสักคน แต่คือการได้เดินข้างใครคนหนึ่ง โดยที่คุณไม่ต้องฝืนก้าว ไม่ต้องเหนื่อยวิ่งให้ทัน และไม่ต้องหลบตาเขาในวันที่คุณอ่อนแอ ถ้าเขาเป็นคนที่ทำให้คุณกล้าหันหน้าเข้าหาตัวเอง คนที่ทำให้คุณอยากเติบโตโดยไม่รู้สึกกดดัน คนที่แม้จะเงียบแต่กลับให้ความอบอุ่นมากกว่าคำพูดนับพัน นั่นแหละคือสัญญาณ ว่าจักรวาลกำลังชี้ทางให้คุณเห็นว่าเขาไม่ใช่แค่ใครบางคนในชีวิต แต่คือบทเรียน คือที่พักพิง และคือบ้านของหัวใจคุณ บางครั้ง ความรักไม่ได้เริ่มจากความเหมาะสม แต่มันเริ่มจากความรู้สึกที่คุณไม่สามารถอธิบายได้ เริ่มจากความเงียบที่ไม่อึดอัด เริ่มจากสายตาคู่นั้นที่ทำให้คุณรู้ว่า ไม่ต้องเก่งก็ได้ แค่ยังมีเขาอยู่ข้างๆ แค่นั้นก็พอแล้ว